Waste อะมันมีมากกว่า เพราะฉะนั้นคำว่า waste is more คือเรามองว่าจริงๆแล้ว waste อะมันเป็นอะไรที่มากกว่า waste นะ เพียงแค่ว่ามันต้องการคนเข้าไปดูแลมัน เข้าไปผ่านกระบวนการมัน เข้าไปใส่ใจกับมันแล้วทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อา
มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นลดการใช้ถุงพลาสติกนะครับแค่พยายามใช้ซ้ำมากที่สุดเท่าที่จะใช้ได้ก็ได้
ค่ะ อา
เพราะจริงๆวัตถุประสงค์หลักคือเราต้องการให้มันลดขยะเท่านั้นเองเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งคนไทยมี
ค่ะ
community ตรงนี้ที่เข้มแข็งและแข็งแรงนะครับ วันหนึ่งกลายเป็นว่าต่างประเทศอาจจะต้องมา
เออ
ซื้อเทคโนโลยีของเราไปก็ได้
ค่ะน่าสนใจมาก
ครับหรือว่าเราอาจจะส่งขยะไปขายต่างประเทศแล้วนำเงินกลับเข้าประเทศก็ได้
ค่ะ อืมๆๆ หลังจากที่พวกเราได้พาทุกคนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับโมเดลเศรษฐกิจใหม่ BCG Economy Model กันไปอย่างล้วงลึกให้เข้าใจง่ายมากขึ้น วันนี้รักสร้างสุขจะพาทุกคนมาสัมผัสการพัฒนาเฟอร์นิเจอร์จากการแปรรูปวัสดุเหลือใช้ สู่สินค้าภายใต้โครงการ MORE สร้างอนาคตขยะให้กลายเป็นทรัพยากรทดแทนที่มีคุณค่า เพื่อช่วยลดภาระสิ่งแวดล้อมของโลกกับการต่อยอดไม่รู้จบในความคิดแนวสร้างสรรค์ ปตท.มุ่งพัฒนาพร้อมขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจ 3 มิติ BCG Economy Model อย่าลืมติดตามชมรักสร้างสุขได้ในทุกช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube TikTok รักสร้างสุข กดกระดิ่ง ตั้งแจ้งเตือน ท่านจะได้รับชมคลิปดีๆก่อนใครค่ะ ย้อนความเกี่ยวกับขยะและมอโดยวิถีชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบัน ขยะที่เกิดจากมนุษย์เกิดขึ้นมากมายในปัจจุบันทำให้หลากหลายภาคส่วนหันมามองกับการรีไซเคิลวัสดุเหลือใช้มากขึ้น ปตท.ได้มุ่งพัฒนาขยะสู่ทรัพยากรคุณภาพ พร้อมขับเคลื่อนนโยบาย พัฒนาเศรษฐกิจ 3 มิติ BCG Economy Model ก้าวเข้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รักสร้างสุข รายการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจ รับรู้ถึงการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืนค่ะ และจะพาทุกท่านไปพบกับบุคคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเกษตรกร ผู้มีส่วนสำคัญในการพัฒนา และผู้ที่ได้รับการพัฒนานะคะ โดยเราจะไปยังสถานที่หน่วยงาน ชุมชน ไปสัมภาษณ์ ถ่ายทอดเรื่องราว ความสำคัญ ให้เห็นถึงแนวคิดในการพัฒนา ประโยชน์และผลที่ได้จากการพัฒนา รวมถึงประเด็นที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตค่ะ และตามสัญญาเมื่อ EP ที่แล้วที่เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกันมากขึ้นกับโครงการ More Waste is More ค่ะ โดยการผลักดันจากทีมนักวิจัย สถาบันนวัตกรรมปตท.
ที่นำวัสดุเหลือทิ้งที่เคยถูกมองว่าไร้ค่ามาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือข้าวของเครื่องใช้และวันนี้เราจะพามาคุยกับบุคคลที่เป็นผู้นำแนวคิดการพัฒนาสร้างสรรค์ในรูปแบบ Circular Economy การสร้างคุณค่าที่เป็นมากกว่าวัสดุเหลือใช้ส่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมถึงมือผู้บริโภคเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันในรักสร้างสุขกันค่ะ สวัสดีคุณบาสค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะในตอนนี้ขณะนี้เลย เราอยู่กับผู้ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการมอของปตท.นะคะ เป็นนักวิจัยอาวุโสฝ่ายวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพและวัสดุจากสถาบันนวัตกรรมปตท.ค่ะ คุณจิรวุฒิจันทร์เกษมหรือว่าคุณบาสนั่นเอง สวัสดีกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีนะคะ คุณบาสขากับเรื่องราวของโครงการมอเนี่ยเป็นโครงการที่คนเริ่มให้ความสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประโยชน์มากมายที่เกิดขึ้น เห็นว่ามอเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่มาจาก waste เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันแบบจัดเต็มเลยว่า waste is more waste ขยะ is more มีอะไรมากมายก่ายกอง นอกเหนือจากคำว่า waste มอคืออะไร ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร อนาคตของมอจะเป็นอย่างไร น่าสนใจมากเดี๋ยวเราได้คุยกันค่ะ มาเริ่มต้นคำถามแรกเลย อยากให้คุณบาสอธิบายก่อน MORE โครงการมอคืออะไร แล้วมาได้ยังไงโครงการนี้คะ
โครงการนี้เริ่มจาก งานวิจัยเล็กๆในห้องแลบในห้องการทดลองอะฮะเราเริ่มจากเยื่อกาแฟเพราะฉะนั้น
เริ่มจากกาแฟ
MO ตัว2ตัวแรกครับมาจากคำว่า
ค่ะ
Mocha
อ๋อ
RE เนี่ยมาจาก Reuse Recycle
ว้าว
เราเลยเอา2ตัวนี้มาต่อกัน พอมาต่อกันมันเป็นคำว่า more เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าพอเราพูดอะไรที่เป็นคำว่า more ครับมันให้ความรู้สึกที่เฮ้ยมันมีอะไรที่มากกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าโครงการนี้มันเหมือนกับเราพยายามจะผลักดันผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นอะไรที่มันมากกว่าเป็นแค่ผลิตภัณฑ์
แล้วก็เป็นสโลแกนเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการต้องคุยกับคุณบาสว่าแล้ว waste is more อันนี้คือขอคำอธิบายเพิ่มเติม
เราพยายามไม่ลืมตัวตนหรือไม่ลืมต้นกำเนิดของเราว่ามันมาจากกาแฟใช่ไหมครับพอเราขยายผลต่อมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรารู้สึกว่า waste อ่ะมันมีมากกว่าเพราะฉะนั้นคำว่า waste is more คือเรามองว่าจริงๆแล้ว waste อ่ะมันเป็นอะไรที่มากกว่า waste นะเพียงแค่ว่ามันต้องการคนเข้าไปดูแลมันเข้าไปผ่านกระบวนการมันเข้าไปใส่ใจกับมันแล้วทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวโครงการเราเองเนี่ยเราเชื่อว่า waste อะครับมันเป็นอะไรที่มากกว่า waste เราเลยก็ตั้งสโลแกนมาว่า waste มันเป็นอะไรที่ more ครับมันมากกว่านั้น
แล้ว waste ที่ว่าก็คือหลากหลายเลย หลากหลายรูปแบบหลากหลายชนิดที่สามารถ more ขึ้นมาได้อีก
จริงๆแล้วถ้าเราถอยกลับไปมองคำว่า waste นะครับถ้าดูข้อมูลเชิงสถิตินะครับ
ค่ะ
มีคนในต่างประเทศเขารวบรวมไว้เขาบอกว่า waste เนี่ยจะเกิด 99% เกิดจากการที่คนซื้อของมาไม่เกิน 6 เดือน หมายถึงว่าสมมุติว่าเราซื้อเสื้อผ้ามา
อืมๆๆ
ชุดหนึ่งอะครับ
ค่ะ
ไม่เกิน 6 เดือนเราจะมองว่าอันนั้นคือ
อืม
waste แล้วเพราะอันนี้คือความน่ากลัว
Waste ดังนั้น waste ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราใช้ของใช้กระดาษเศษขยำขยำทิ้งไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นอย่างเดียว
จริงๆถ้าเราลองถามตัวเราเองครับ
อืมๆ
ว่าอะไรคือสิ่งที่เราเรียกว่า waste อะไรคือสิ่งที่เราเรียกขยะ
อา
จริงๆคำง่ายๆคือสิ่งที่เราไม่ต้องการความไม่ต้องการอันนี้ในแบรนด์เราเองเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
ค่ะ
เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการมันยังคือทรัพยากรที่มีคุณค่าเราเลยพยายามจะเอาสิ่งที่ทุกคน
อืม
คิดแล้วก็ทุกคนรู้สึกว่ามันคือ
ค่ะ
waste ครับเอามาพยายามจะเปลี่ยนรูปมันหรือมา
อืมๆๆ อือๆๆๆ
upcycling มันกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคต่อไป
ค่ะ อา กลับไปที่เรื่องของตัวกาแฟที่ว่าอันเนี้ยเราทำอะไรได้บ้างอย่างเช่น
เราพยายามจะมานั่งดูก่อนว่าตัว character หรือว่าตัวลักษณะเฉพาะของตัว
อืม
waste มันเป็นยังไงจริงๆเราพยายามจะรีดสิ่งที่มันมีคุณค่าออกมาก่อนเพราะว่าความเชื่อของเราอะครับเราคิดว่าขยะมันไม่ใช่ขยะหรอกเพราะฉะนั้นเราลองดูว่าเยื่อกาแฟมันมีลักษณะเฉพาะอะไรปกติเวลาที่เราทานกาแฟครับเราจะพบว่ามันมีคราบติดอยู่บริเวณแก้วใช่ไหมฮะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นตัวที่ให้สีธรรมชาติได้ดีสิเราก็เลยลองเอามาผสมพลาสติกแล้วพอมาผสมพลาสติกเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราได้
ค่ะ อา ค่ะ อื ม ค่ะค่ะ ว้าว
texture หรือได้ลักษณะที่มันคล้ายๆไม้ครับมันออกมาเป็นสีน้ำตาลโดยที่เราไม่ต้องเติมสีน้ำตาลที่เป็นเคมีเลยเราก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจเราก็เลยค่อยๆแตกยอดออกมาว่าเอ๊ะ
ค่ะ อืมๆๆ
แล้วถ้ามันออกมาคล้ายไม้เราจะไปทำอะไรได้เราก็เลยมาลองพัฒนาร่วมกับ
อืม
partner ของเราครับเป็นบริษัทที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์ไม้อยู่
อ๋อ
ชื่อว่าฮูเราก็ลองโยน
ค่ะ
material ไปให้เขาดูแล้ว explore ร่วมกัน
อืมๆ ถ้าอยากเป็นตัวคนธรรมดาประชาชนชาวบ้านทั่วไปทำอะไรได้บ้างลองยกตัวอย่างแบบเห็นภาพสักนิดไหมคะ
จริงๆง่ายมากเหมือนที่รัฐบาลหรือใครๆพยายามรณรงค์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ถุงผ้า
อืมๆ เออๆ อา
มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นลดการใช้ถุงพลาสติกนะครับแค่พยายามใช้ซ้ำมากที่สุดเท่าที่จะใช้ได้ก็ได้เพราะจริงๆวัตถุประสงค์หลักคือเราต้องการให้มันลดขยะเท่านั้นเองหรือบางครั้งเวลาที่เราเลือกที่จะทิ้งเราลองซ่อมก่อนไหม
ค่ะ อา อืม ค่ะอืมๆๆ อาๆ อา
มันก็จะเป็นการลดขยะได้แบบหนึ่ง
จริงทีนี้คำถามกลับมาที่เรื่องของเยื่อกาแฟนอกเหนือจากไอ้ตัวเนี้ยค่ะแล้วมีอะไรอีกไหมที่สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดในตรงนี้อีกได้
ครับ จริงๆเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเรามีการจัดนิทรรศการ
ค่ะ
ที่เราพยายามจะเอา waste หลายๆชนิดนะครับมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อันนั้นเราทำงานร่วมกับดีไซเนอร์อีก8 ท่าน
อืมๆ ค่ะ อืม อา
เราก็เลยเลือกมา8 waste
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็คือเยื่อกาแฟที่เล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็ไปมองภาพว่าประเทศเนี่ยพยายามจะรณรงค์ในเรื่องของฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 แล้วรัฐบาลก็บอกว่าช่วยหยุดเผา
ฝุ่น PM ใช่ อืม
ใบอ้อยช่วยหยุดเผาอ้อยเราก็เลยเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลรณรงค์ให้หยุดเผาอ้อยแล้วเขาตัดแล้วเขาจะไปทำอะไรเราก็เลยลองไปเอาใบอ้อยมาพัฒนาเพราะว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งถ้าเกิดเราพัฒนากลับไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้มันอาจจะไปสร้างรายได้ให้กับชุมชนมันอาจจะเป็นการรณรงค์เขาทางอ้อมอีกทาง
อืม ใช่ อา ค่ะใช่ อาก็ไม่ต้องเผาก็ตัดเสียแล้วเอามาส่งตรงนี้
ใช่ใช่ อันนั้นก็คือตัวที่เราไปทดลองก็จะมีใบอ้อยแล้วก็จะมีฝุ่นไม้เพราะว่าบ้านเราจะมีพวกโรงเลื่อยอะไรพวกนี้เยอะฮะแล้วก็มีตัวฝุ่นผ้าเพราะว่าบ้านเราจะมีโรงทอผ้าโรงอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอันนี้จะเป็นพวก
อืม อาๆๆๆ ค่ะ ค่ะอืม
ขยะจากอุตสาหกรรมทั้งหลาย
ถึงได้บอกว่าคุณมาถึงเน้นย้ำเสมอว่าในมุมของประชาชนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยลดขยะก่อน
ครับ
แล้วก็อย่าไปมองทุกอย่างที่เราไม่ชอบแล้วไม่พอใจแล้วไม่เอาแล้วเป็นขยะ ส่งต่อเสื้อผ้าบริจาคหรืออะไรก็ตาม
ครับ
ไปในแนวทางนั้นนะคะ
ใช่ครับ
แต่อย่างน้อยคือปตท.ก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายแนวความคิดหรือภาคธุรกิจอาจจะไปต่อยอดทำธุรกิจโดยเห็นมาจากตัวอย่างของปตท.ก็ว่ากันไปอีกตลอดเวลา1ปีเนี่ยมีมุมตรงไหนที่มันติดขัดหรือเป็นอุปสรรคในการดำเนินโครงการที่เราจะต่อยอดต่อไปบ้าง
ครับ เราไม่ได้มองว่าเราต้องการแค่โชว์เคสเราต้องการให้เกิดการใช้งานที่แพร่หลายเพราะว่าถ้าขยะมันไม่ได้ถูกเปลี่ยนมือจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคครับผมว่ามันไม่มีประโยชน์ปัญหาหลักๆเลยคือการที่ทำให้ผู้บริโภคยอมรับลองมองภาพง่ายๆครับว่าถ้าวันนี้เราบอกว่าช้อนส้อมที่ทานข้าวทำจากขยะ
ค่ะ ทำมาจากขยะ
บางครั้งเราก็เลยเลี่ยงบาลีด้วยการทำจากเวสก็ดูดีขึ้นนะนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> คิดหนักละ ดูดีกว่าหน่อยอยู่ที่คำศัพท์
แต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวของเสียที่เรานำมาใช้ด้วยว่าบางตัวเป็นของเสียที่สะอาดอย่างเช่นตัวเยื่อกาแฟครับ มาจากโรงงานที่เป็นโรงงานอาหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการบริหารจัดการที่ดีมันสามารถไปสัมผัสอาหารได้
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าคนไทยครับบางทีตัดสินใจเร็วไปจากคำว่าขยะ
เนาะ ทัศนคติใช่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 
เขารู้สึกในแง่ลบอันนี้คือสิ่งที่เป็นอุปสรรคเรื่องหนึ่งมันมี
ใช่ใช่ใช่
barrier ในเรื่องของความรู้สึกแล้วสิ่งที่ตามมาคือพอเราพูดว่ามันทำจากขยะ ทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องถูกสิเพราะขยะคือของเสียที่ทุกคนไม่ต้องการนี่
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงอ่ะอยากให้นึกภาพว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งถ้าเราทำจากวัตถุดิบที่ดีผลิตภัณฑ์หน้าตาเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะ
อันนึงทำจากวัตถุดิบที่ดีกับอีกอันนึงทำวัตถุดิบจากของเสียอันไหนควรจะแพงกว่ากัน มันมีเทคโนโลยีมันมีนวัตกรรมมันมีกระบวนการที่มากกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้ผู้บริโภคเข้าใจร่วมกันบางครั้งเราก็ใช้การสื่อสารที่ค่อนข้างจะเยอะ
อนาคตก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆทำอะไรอีกหลายอย่าง
จริงๆสิ่งที่เราอยากจะทำณวันนี้ครับเราอยากจะเป็นคล้ายๆกับเป็นตัวแทน ของคนที่ทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราอยากจะส่งต่อความรู้สึกที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว waste มันไม่ใช่ waste นะเพื่อที่จะทำให้คนทุกคนนะครับ หันกลับมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมในการลดขยะ
ค่ะ
บริหารจัดการขยะไม่ต้องโทษใครทั้งนั้นนะครับเริ่มจากที่ตัวเราเองก่อน
เนาะเริ่มจากตัวเราเองสำคัญ
แล้วก็เราอยากจะผลักดัน สิ่งที่เราทำเนี่ยพอเราทำของเสียไปอย่าง2อย่างปุ๊บเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วของเสียมันมีเยอะมากเราก็อยากจะเป็นแค่เหมือนกับตัวแทนนะครับที่คอยเข้าไปช่วยหาทางออกให้กับคนที่เป็นเจ้าของของเสียแล้วเขาไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง
ค่ะ
แต่ทั้งหลายครับเราพยายามจะคุยกับเขาให้เขาลดก่อนนะจัดการมันก่อนนะ
ค่ะ
แล้วค่อยมาให้เราช่วย เพื่อที่ทุกอย่างนะครับมันจะได้ไม่ใช่ว่าเรามาแก้ปัญหาผิดทางว่าพอเรามาพัฒนาผลิตภัณฑ์จากของเสียขายได้คุณไปสร้างของเสียเพื่อให้เรามาพัฒนาอันนี้คืออันตรายมากใช่ครับอันนี้คืออันตรายมาก
ค่ะ ใช่ใช่จะได้มีวัตถุดิบไงอันนี้อันตรายใช่ใช่ใช่อันนี้น่าสนใจ
อันนี้คือสิ่งที่เรากังวลในเรื่องอนาคตแล้วเราก็พยายามจะสื่อสารและทำความเข้าใจให้กับผู้บริโภคทั้งหลายก่อนครับทำความเข้าใจร่วมกันก่อนว่า
ใช่ ค่ะ
สิ่งที่เรากำลังมุ่งหวังเราคืออะไร กับอีกอันนึงคือเรารู้สึกว่า การที่เราทำเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับของเสียครับไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำได้ด้วยตัวคนเดียว
ค่ะ ถูก
พยายามจะสร้าง community ครับให้เกิดอย่างตอนนี้เราก็จะมี
ค่ะ
partner ที่เป็นคนที่ทำเรื่องฟอยล์จากกล่องนมเขาก็จะเอามาต่อยอดร่วมกับเรา
อา
เราก็จะจูงมือกันไปด้วยกันเพราะว่าเราก็จะไม่ไปทำเทคโนโลยีที่เป็นฟอยล์จากกล่องนม
อืม อืม
เพื่อที่จะมันต้องมันซ้อนทับกันเองครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งคนไทยมี community ตรงนี้ที่เข้มแข็งและแข็งแรงครับวันหนึ่งกลายเป็นว่าต่างประเทศอาจจะต้องมา
เออ
ซื้อเทคโนโลยีของเราไปก็ได้
ค่ะน่าสนใจมาก
ครับหรือว่าเราอาจจะส่งขยะไปขายต่างประเทศแล้วนำเงินกลับเข้าประเทศก็ได้
ค่ะ อื มๆๆ อืมๆๆโอ้วันนี้ได้แนวคิดเยอะมากจากคุณบาสนักวิจัยอาวุโสของทางปตท.สุดยอดมากๆขอบคุณมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลให้ความรู้นะคะขอบคุณมากๆเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราต้องขอบคุณมากๆจริงๆกับคุณบาสคุณจิรวุฒิจันทร์เกษมนักวิจัยอาวุโสฝ่ายวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพและวัสดุบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะกับแนวความคิดที่ลองไปคิดตามแล้วก็ปฏิบัติอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นจากการลดขยะสำคัญมากๆนะคะเราเชื่อว่าทางปตท.และมอนะคะจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมสนับสนุนทางภาคธุรกิจและสังคมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็น
ครับ ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
Circular Economy ในการสร้างคุณค่าที่เป็นมากกว่าวัสดุเหลือใช้ส่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปถึงมือผู้บริโภคด้วยและนี่ก็เป็นประเด็นที่เราคุยกันวันนี้จากรักสร้างสุขค่ะ
ขยะจะไม่ไร้ค่าอีกต่อไป จุดเริ่มต้นของมนุษย์ที่หันมาใส่ใจโลกมากขึ้น เพียงทุกคนเริ่มจากการแยกขยะ ทิ้งอย่างไรไม่ให้ไร้ค่า เกือบทุกประเทศทั่วโลกประสบปัญหาปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน เป็นปัญหากระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก ถ้าเราหันมาแยกขยะเพื่อให้ขยะที่เราทิ้งนั้นสามารถนำไปรีไซเคิลเพื่อลดปัญหาปริมาณขยะที่จะกลายเป็นมลภาวะเป็นพิษลดลงได้